เกฉันเพิ่งกลับมาจากมหกรรมที่โคตรรวมทั้งเผ่าพันธุ์สกินแคร์ คือแบบรวมยันปู่ย่าตายายสกินแคร์ในตำนานยันน้องใหม่หัดคลานมาเปิดตัวอยู่ในงานเดียวอะเมกูบอกเลยว่าสายสกินแคร์ถ้าไม่ได้ไปสักครั้งในชีวิตคือมึงไม่ใช่ติ่งเกาหลีตัวจริง คือเดินเข้าไปนี่คือกูคือบ้านนอกเข้ากรุงคือเห็นบูธเต็มไปหมดคืออยากตะโกนแบบอีดอกให้กูเหมาได้ไหมแต่คือเงินในบัญชีบอกว่ามึงเหมาได้แค่ถุงผ้าหน้างานค่ะ คือเอาตรงๆกูแวะไปลองหลายแบรนด์มากทั้งตัวดังตัวไวรัลตัวใหม่ที่ยังไม่ทันตั้งไข่ในตลาดก็คือมีให้ลองหลากหลายสุด มึงคือแบบตื่นเต้นเหมือนตอนผัวขอแต่งงานวันแรกแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่เคยทำอะไรเพื่อกูอีกเลย แต่ไฮไลท์ก็คือมีบูธหนึ่งนางชื่อ BioDrone แล้วคนแม่งมุงแน่นยิ่งกว่ารอแจกข้าวฟรี กูเลยแบบเสือกสิคะรออะไรแม่ก็คือเดินเข้าไปเลยจ้าแล้วล่าสุดคือไปลองโลชั่น tone up ผิวของนางคือแบบมึงคือกูทาไปทีเดียวจากหนังหมาเผาด่างๆดำๆเหมือนตากแดดเก็บหอยมาสามวันกลายเป็นผิววอนยองวอนใจพองแบบกูแดกกูต้าตั้งแต่หลุดออกมาจากรูกะปิแม่กูแล้วฉันก็เลยแอบถามถามเขาว่าเอ้ยมันทำยังไงทำไมมันจึ้งแท้เหล่าอีนางเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แบบนางมีสารสกัดที่วิจัยขึ้นมาเฉพาะของนางเลย คือชื่อ Active ดี อาร์ เอ็กซ์ ฉันก็คือไปแอบอ่านมาเลยเกคือมันจะเหมือนเป็น exosome แล้วก็ผสมกับตัว fermentation แล้วก็มี microbiome ด้วย feel แบบดูแลผิวแบบได้ตรงจุดลึกถึงใจแล้วใช้แล้วจึ้งไวจึ้งนานกูแบบเฮ้ยว้าวเลยทำถึงว่า คือมันไม่ได้ขาวลวงตาเหมือนโบกปูนพอกหน้าอะไรเงี้ยแต่มันขาวเนียนซึมไวแล้วคือไม่ติดเสื้อผ้ามือคือแสงแดดก็ทำอะไรไม่ได้จ้ะจนกูแอบคิดว่าถ้ากูไปพอกทั้งตัวนี่กูอาจจะโดนรับบทนางเอกซีรีส์แทนคิมจีวอนได้แล้วมั้งด้วยความถูกจริตดักฉันก็เลยลองตัวอื่นด้วยเกพวก moisture นางก็คือปังเนื้อดีทำถึงมากทาปุ๊บจากผิวกระดาษทรายเบอร์แปดสิบกลายเป็นพุดดิ้งนุ่มเด้งล่าสุดคือกูโดนตกซื้อกลับมาแล้วนึงเดี๋ยวจะมารีวิวยาวๆอีกทีบอกเลยว่าถ้าใครอยากเป็นวองยองวอนใจไม่ใช่มาเผาวัดหลังซอยก็คือ มึงต้องลองเลย